เอาเห็ดมาปล่อยด้านหน้าพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่เลยวันนี้นี่ เห็ดผึ้ง เอามาปล่อยตรงนี้ วันนี้นะไม่กินวันนี้ เอามาปล่อยแถวนี้ก่อน ให้มันเกิดหลายๆ มันจะเกิดนะตรงนี้เนาะ เกิดแล้วนี่นะเด้อ เนาะ หยิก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  ขยุกขยุยมัน มันมาเกิดตรงนี้ ให้มันได้แพร่เชื้อแพร่อะหยังแถวนี้ ให้มาเกิดหลายๆ แถวนี้ เห็นไหม วันนั้นน่ะมันต้องเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไอ้นั่นแน่เลย เห็ดผึ้งไอ้เห็ดผึ้งหวาน แต่ข้อยบ่ได้เอาแนวมันไว้ มาข้อยพ้อดอกเดียวไหมพี่น้อง เจอดอกเดียว เอา เจอดอกเดียวแล้วทีนี้ฉันก็เอาไปโยนทิ้งนะแม่ แบบว่า คิดไปคิดมา อ๋อ นี่มันเป็นเห็ดผึ้งนี่หว่า เอาไปขยำนะนะ นึกว่ามันไม่ใช่ แต่ทีนี้มันใช่เด้ ลมวีวีมาแล้ว เดี๋ยวไอ้นั่นมันก็เกิดตัว เห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดน้ำผึ้งน้ำหยังน่ะนะ มันสิอยู่เลาะนี่ แซ่บตัวเห็ดน้ำผึ้งนะ ตัวอัน อย่าเอาซื่อมันแฮง มันตอดข่อย <laughs> เป็นรังใหญ่เลยตรงนี้นะ ผึ้ง ถ้าฝนบ่ตกใหม่นี่มันสิบ่กวนปานใด ถ้าฝนตกใหม่ๆ นี่นะ เขาจะขุดรู มันสิอยู่นำฮูแหมพี่น้อง เป็นตาซัง แล้วมันเห็นแสงไฟในกล้องมือถือข่อยนี่ มันจะวิ่งเข้ามาเลยนะ กรูเข้ามาทำร้ายเราเลย ตรงรูนั่นแหละ ฉันเดินมาก่อน นี่อยู่ใต้นี่ตัวมือนั่น อยู่ใต้ตกไม้มัน รุมกระทืบข่อย พ่อใหญ่ว่ามันอยู่ไส ข่อยสิไปเผามัน เออ บ่ต้องเฮ็ดมันดอก ข่อยก็เลยบ่บอกเพิ่นว่าอยู่นานั่นละ ว่าซั่น แต่ว่าบ่บอกว่าอยู่ไสดอก ว่าสิมาเผาถีบ ย่านไฟมันลามหั้นนะ พุ้นน่ะ โอ๊ย แต่มันงาม อีแม่ข่อยเพ้อเวอร์ขึ้นแล้ว พุ้นน่ะ มันก็พอกินอยู่ เดี๋ยวเอาไปกินกันนะมื้อนี้ นี่ไง กำลังใหญ่ไปเลย แต่ว่าอันนี้ อ่อนๆ อยู่ แต่ว่ากินกันนะ เอาเข้าไปกินกัน พุ้นนะ โอ้ จะไปกิน พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งดอกมัน งามเนาะ สิเอาไปอันซุป ข้อยสิเอาไปซุปกินพี่น้อง ปกติมันจะดอกใหญ่บานเพ้อเวอร์เลยแหละพี่น้อง อันนี้เขายังบ่เต็มที่ ปกติสิเต็มขอน แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มอยู่พุ้นน่ะ หมู่มันพุ้นน่ะ เห็นบ่ ตุปูตุปี มันสิบ่ขี้ยาก กินกำลังแซ่บ แต่ว่ายามล้างมันสิเห็นมือเฮาดำ มือเฮาสิดำ ดำ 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 ล้างออกดีๆ ก็สิไปซุปมื้อแลงนี่แหล้วเจ้า ซุปใส่ปลา เก็บตัดยากแท้บ่ นี่เห็นบ่ งามเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ ดอกเขานี่เป็นอัน เป็นสีๆ ออก พุ้นนี่ ย่างเลาะมานี่ก่อน เทื่อมันพ้อซุมอื่น แต่เมื่อวาน เมื่อก่อนข้อยก็ได้เห็ดอัน เห็ดเผิ้งหลายอยู่ อยู่หม่องนี้จนว่าได้เป็นหม้อหนึ่งพุ้นละเว้ย ได้แกงเป็นหม้อ เห็ดอะแม่ ได้หม้อหนึ่งพี่น้อง เห็ดอัน เห็ดเผิ้งอะ เห็ดเผิ้งสีเหลืองเหลือง เอ๊ะ มองไปเหมือนจะเป็นเห็ดหรือเปล่า เดี๋ยว